ขอน้ำราดเยอะๆ หนังไม่มัน ขอแค่สองชิ้น เป็น เอฟ ซี จากต๊อกต๊อกโอเคครับ จัดให้นะครับ เนื้อหนังฟินเวอร์นะครับ ก็คือเอา หนัง ไม่มันนะ แล้วก็เอาหนังแค่สองชิ้น ก็ประมาณว่าหนังน้อยนั่นแหละ จัดให้ครับ เอาทั้งสองกล่องเลยไหม โอเคนะครับ ฟินเวอร์หนึ่ง แล้วก็ ราดข้าวไข่สองเด้งด้วย อ๋อ โอเค จัดให้นะครับ ไข่สองเด้ง หนังสองชิ้น ไม่เอามันครับ จัดให้ได้นะครับ โอเค ไม่สะใจขอเพิ่มเนื้อไปอีกสักหน่อย เรียบร้อยไข่สองเด้งนะครับ อืม เรียบร้อยครับ ไข่สองเด้งฉ่ำๆนะครับ โอเคครับ จัดไป